พามาชมวิธีการตัดรถเจาะ เพื่อที่ทำการขนย้ายนะครับ ตอนนี้ทีมช่าง mechanic ก็ เข้าประจำนะครับ ประจำการแล้วก็ นี้เราก็จะเดินหน้าไปเพื่อที่จะ ทำการเอาก้านเจาะออกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นะครับก็จะเดินไปเพื่อ ที่จะเอาก้านเจาะออกนี่ครับ แล้วเราก็จะ ปูแผ่นเหล็กนะครับ ปูแผ่นเหล็กไว้เดินนะครับ เพราะว่ารถเจาะของเราประมาณร้อยกว่าตันนะครับ การเคลื่อนย้ายการเดินต้องอยู่ บนแผ่นเหล็กนะครับนี่ครับ เราก็จะ หย่อนก้านเจาะลงนะครับ แล้วก็ทำการถอดนะครับ นี่ครับ เป็นขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ เราก็จะวางไว้นะครับ แต่ขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จะ ยกเวทนะครับ เวทที่ติด อยู่ข้างหลังนะครับ ที่ถ่วงกับก้านนะครับ ยกออกนะครับ นี่ครับ ครับ ยก เวทออกเสร็จนะครับ เราก็จะพับ นะครับ บูมลงนะครับ เพื่อที่จะทำการ ตัดพับ เพื่อที่จะให้รถของเรานี้ นะครับ สั้นที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำการขึ้นหางโลเบตได้นะครับ นะครับ ก็จะค่อยๆพับลงนะครับ พับบูมลงแล้วก็เราก็จะพับ ตรงหางอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราก็จะพับหางเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะขนย้ายได้สะดวกนะครับ ตอนนี้เราก็จะย้ายเป็นย้ายจุดเจาะนะครับ ก็จะทำการ ตัดรถเจาะ นะครับ ก็เก็บภาพวิธีการตัดรถนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ การเคลื่อนย้ายเครื่องจักรหนักนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับ วิธีการตัดนะครับ ตัดแล้วก็จะเหลือ นี่ครับ ลักษณะนี้ครับ แล้วก็เราก็จะรอหางโลเบตนะครับ มารับ นะครับ แล้วก็จะขับขึ้นหางโลเบตไปนะครับ ลากไปในจุดที่เราจะไปเจาะอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เก็บภาพ มาให้เพื่อนๆได้ชมคร่าวๆนะครับ เป็นวิธีการตัด รถเจาะนะครับครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ